สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ พบกันเช่นเคยกับวิทย์วุ่นวุ่นกับคุณครูตาลค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการลำเลียงน้ำธาตุอาหารและอาหารพืชค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ นักเรียนเคยรับประทานผลผลิตจากพืชกันบ้างไหมคะ เช่น มัน เผือก แครอทนะคะ ครูตาลคิดว่านักเรียนหลายๆคนคงเคยทานนะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ยก็จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ บริเวณรากนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราเนี่ยใช้ทานนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วก็สะสมอยู่ในรูปของแป้งที่ส่วนของรากนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่ามันสำปะหลังเนี่ยสังเคราะห์แสงที่ใบ แต่ส่งน้ำตาลเนี่ยไปเก็บไว้ที่รากได้อย่างไร ถ้าสงสัยเราไปตามหาคำตอบกันเลยค่ะ การลำเลียงในพืชนะคะ จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารนะคะ ซึ่งการลำเลียงอาหารกับธาตุอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ธาตุอาหารยกตัวอย่างเช่น โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส อย่างนี้นะคะ ซึ่งสามารถดูดซึมไปพร้อมกับน้ำได้นะคะ แต่อาหารเนี่ยจะเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีโมเลกุลใหญ่กว่าน้ำและธาตุอาหารนะคะ ในรูปของโมเลกุลน้ำตาลค่ะ เริ่มที่การลำเลียงน้ำและธาตุอาหารกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่การดูดซึมผ่านเซลล์ขนรากนะคะ ซึ่งหากเป็นน้ำเนี่ยก็จะใช้วิธีการออสโมซิสนะคะ เข้าสู่เซลล์ ส่วนแร่ธาตุหรือธาตุอาหารนะคะ ก็จะเข้าสู่เซลล์โดยวิธีการแพร่ค่ะ โดยน้ำและอาหารนะคะ ก็จะลำเลียงผ่านท่อไซเลม ซึ่งมีการลำเลียงทิศทางเดียวนะคะ จากรากสู่ส่วนต่างๆเท่านั้นค่ะ เพื่อนำน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ และกระบวนการสร้างสารต่างๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการลำเลียงอาหารนะคะ ก่อนจะลำเลียงสารอาหารเนี่ยพืชก็จะต้องเปลี่ยนสารอาหารนะคะ ไปอยู่ในรูปของน้ำตาล เพื่อลำเลียงไปตามท่อโฟลเอมนะคะ โดยจะลำเลียงจากบริเวณที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงไปสู่ส่วนต่างๆของพืชค่ะ จึงมีการลำเลียง2ทิศทางนะคะ จากส่วนต่างๆไปสู่รากและจากรากไปยังส่วนต่างๆค่ะ โดยจะสะสมอาหารอยู่ในส่วนต่างๆ เช่น บริเวณรากนะคะของแครอท เผือก มันนะคะ หรือลำต้น เช่น ขิง ข่า ขมิ้น เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมที่ 4.7 นะคะ จะเป็นเรื่องของพืชนะคะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารอย่างไรนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่สังเกตการลำเลียงของน้ำนะคะของต้นเทียนนะคะ และการลำเลียงผ่านมัดท่อลำเลียงนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารอย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม เตรียมต้นเทียนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางลำต้นประมาณ 1 เซนติเมตร ล้างรากต้นเทียนให้สะอาด และวางผึ่งลมไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง แช่ต้นเทียนในน้ำสีแดง สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำสีแดงในต้นเทียนเป็นเวลา 1 ชั่วโมง เมื่อครบ 1 ชั่วโมง นำต้นเทียนขึ้นจากน้ำสี ตัดรากตามขวางบางๆ และทำสไลด์สดเนื้อเยื่อรากต้นเทียนตัดตามขวาง ตัดรากตามยาวบางๆ และทำสไลด์สดเนื้อเยื่อรากต้นเทียนตัดตามยาว ตัดลำต้นตามขวางบางๆ และทำสไลด์สดเนื้อเยื่อลำต้นต้นเทียนตัดตามขวาง ตัดลำต้นตามยาวบางๆ และทำสไลด์สดเนื้อเยื่อลำต้นต้นเทียนตัดตามยาว สังเกตเนื้อเยื่อรากและลำต้นของต้นเทียนด้วยกล้องจุลทรรศน์
จากกิจกรรมที่แสดงดังวิดีโอนะคะ ครูตาลขอสรุปผลดังนี้นะคะ ในส่วนของต้นเทียน นักเรียนจะเห็นว่าต้นเทียนก่อนแช่น้ำแดงนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อนำไปแช่น้ำแดงเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยลำต้นของต้นเทียนนะคะ จะเห็นสีแดงชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งสีน้ำแดงนะคะ จะแสดงให้เห็นว่าพืชเนี่ยมีการดูดซึมของน้ำผ่านรากขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนของกิจกรรมที่สังเกตเนื้อเยื่อพืชนะคะ บริเวณรากและลำต้นนะคะ ผ่านการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ เริ่มจากเนื้อเยื่อรากเลยนะคะ เมื่อตัดตามยาวนะคะ จะเห็นกลุ่มเซลล์นะคะ เรียงต่อกันเป็นท่อนะคะ ส่วนเนื้อเยื่อรากนะคะ ที่ตัดตามขวางนะคะ กลุ่มเซลล์นะคะ ก็จะเรียงชิดติดกันนะคะ และแยกเป็นแฉกคล้ายรูปดาวค่ะ ต่อไปเป็นเนื้อเยื่อลำต้นนะคะ ผลการสังเกตเนื้อเยื่อลำต้นที่ตัดตามยาวนะคะ ผ่านการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ จะเห็นว่ากลุ่มเซลล์เนี่ยเรียงต่อกันเป็นท่อนะคะ ส่วนผลการสังเกตเนื้อเยื่อลำต้นนะคะ ที่ตัดตามขวางผ่านการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ จะเห็นกลุ่มเซลล์เนี่ยเรียงกันเป็นกลุ่มนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาการลำเลียงของพืชเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ